นี่เคยขายแค่น่าหาบาทอยู่หรอกมันยามแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆ YouTube และเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมก็มีรถ nissan urvan นะครับ รถคลาสสิกมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ โอเคเรามาดูภายนอกกันว่ามันเป็นสภาพยังไงนะครับ รถราวๆอายุ สามสิบ กว่าปีนะครับ สภาพภายนอกโดยรวมก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพสีนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูภายใน รถดูนะครับ สภาพเป็นยังไง สภาพภายในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีเฟอร์นิเจอร์นะครับ มี มียูบ็อกเอาไว้ใส่ของเก็บของนะครับ มี pattern อยู่ด้านบนนะครับ ไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะครับ ภายในก็ ก็ประดับประมาณนี้นะครับ พวกระบบแอร์คลาสสิกมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ทักไลน์ทักเฟซผมมาได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์ใต้ ช่อง YouTube เลยได้เลยนะครับ รถคันนี้เหมาะมากเลยนะครับ ที่จะเอาไปทำ แคมปิ้งนะครับ ทำเป็นรถบ้าน รถอเนกประสงค์อะไรประมาณนี้นะครับ ภายในก็จะสะอาดสะอ้าน ประมาณนี้ โอเคเรามาดู เครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น ที ดี สองเจ็ด นะครับ เพิ่งล้างทำความสะอาด ไปหมาดๆเลยนะครับ ล้างไปเมื่อกี้เอ่ยโอเค ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ รถสวยๆเลยนะครับหายากมากเลยนะครับรถสภาพนี้ราคา ราคาไม่แพงนะครับราคา เท่าๆกับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนอกสนใจนะครับก็คอมเมนต์ ทางช่อง YouTube หรือ Facebook ผมได้เลยนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์ครับราคาไม่แพง เหมาะเอาไปทำรถอเนกประสงค์รถบ้านนะครับตอนนี้คนกำลังฮิตเลยนะครับ นำรถตู้ไปทำรถแคมปิ้งนะครับรถ ท่องเที่ยวรถส่วนตัวนะครับ รถคันนี้เหมาะมากเลยนะครับ nissan urvan เครื่องยนต์ ที ดี สองเจ็ด นะครับ โอเคเรามา ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับว่ามันเสียงเพราะหรือเปล่านะครับ ต้องเผาหัวหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เผาหัวครั้งเดียวนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะ ราคามอเตอร์ไซค์เลยนะครับเพื่อนๆ YouTube สนอกสนใจทัก เฟซทักไลน์มาได้เลยนะครับ กระจก ก็ใช้งานได้นะครับ หมุนขึ้นหมุนลงได้ปกติ ใบปัดน้ำฝน ใบปัดน้ำฝนก็ทำงานนะครับ โอเค ทำงานได้ดีมากเลย ไฟ ระบบไฟ ไฟเลี้ยวนะครับ เครื่องยนต์นิ่งมากเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนอกสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับราคา ราคามอเตอร์ไซค์ครับ ราคามอเตอร์ไซค์มือสองด้วยนะครับ ด้านล่างสวยๆเลยนะครับสนิมไม่มีเลยนะครับ สนิมไม่มีเลยไม่มีขึ้นสนิมนะครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ตะเกน เบิ้ลรถเบิ้ลรถ เบิ้ลรถให้หน่อย นี่ รอฟังเสียงนะครับพนักงานกำลังมา เบิ้ลรถ เหยียบเหยียบเลย เออเอาอีก พอแล้ว เสียงก็จะเล้าใจประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนอกสนใจนะครับ ติดต่อมาเลยได้เลยนะครับ ทาง YouTube หรือ Facebook ผม ช่องทางติดต่อก็ได้เลยนะครับ โอเควันนี้ขอจบ คลิปรถสวยๆไว้เพียงเท่านี้นะครับเผื่อมีรถคันใหม่เดี๋ยวผมมาอัปเดต คลิป ต่อไปนะครับโอเคครับ